สวัสดีค่ะ วันนี้อยู่กับปันปันโกโปรกันอีกแล้วนะคะ วันนี้เราจะมารีวิวกินอาหารกันค่ะ แต่ กินกุ้งไปแล้วนะคะหนึ่งตัว
กินเผ็ดได้เปล่า
กินเผ็ดได้นิดๆแต่ถ้ากิน
ถ้าเผ็ดมากอะ
เยอะ ถ้าเผ็ดมากกินไม่ได้ค่ะ
ไหนมีอะไร
เมื่อกี้กินกุ้งไปนะคะ คืออันนี้
ต่อไปจานละยี่สิบบาท จานละยี่สิบบาท
จานละเท่าไหร่
จานละยี่สิบบาทค่ะ
ชื่อร้านอะไร
ตำเสือโคร่งค่ะ
ไหนกินโชว์หน่อยกินกุ้งกินกุ้งให้ดูหน่อย
รอกุ้งตัวใหญ่ก่อนกุ้งตัวใหญ่ เอาน้ำจิ้มด้วยดิ
ไหนจิ้มกินได้เปล่า ไหนบอกกินเผ็ดได้
เดี๋ยวรอเมนูต่อไปก่อนนะคะ
ฮะ มีเมนูอะไรบ้างเนี่ย
เอ่อ
อันนี้เขาเรียกอะไร
ตำไหล ยำไหลบัว
ยำไหลบัวค่ะ
แล้วอันเนี้ย
อันนี้ ยำกุ้งค่ะ
มีอะไรอีก
ยำ ปลาหมึก
ยำปลาหมึกค่ะ
ยำปลาหมึก ปลาร้านะคะ
อันนี้กุ้งซีฟู้ดค่ะ
กุ้งซีฟู้ด
อันนี้คือน้ำค่ะ
ไหนกินกุ้งหน่อย
ตอนนี้เรากำลังรออาหารอยู่นะคะ ช่วงรออาหารก็
กินก่อนเลยไม่ต้องรอ
ช่วงรออาหารก็
กินอะไรไม่ได้แล้วไงกุ้งอะไรตัวเอาดิ
อีกตัวนึงอะ
ก็ระหว่างรอก็
จิ้มด้วยจิ้มด้วย
ปลาก็รอข้าวผัด
จิ้มได้เปล่า ไม่เผ็ดหรอก
ไม่อะ
เอ้าไม่กล้ากินเนี่ย เอา กุ้งยังไม่ตายเหรอกุ้งกระโดด
อืม
ยังไม่ทันเผ็ดเลยกินน้ำอีกละ
อิ่มน้ำก่อนพอดี
อิ่มก่อนเปล่า แล้วสั่งอะไรไว้นะรออะไร
อืมรอข้าวผัดกับ
ข้าวผัด
กับ ไก่ทอดค่ะ
ไก่ไก่ทอดอะไร
ปีกไก่ทอด
ปีก
ไก่ทอด
ปีกไก่ทอดค่ะ
ไหนกินกินกุ้งอันนี้ได้เปล่าเนี่ยพริกแดงๆเนี่ย โชว์หน่อยโชว์หน่อย
ไม่เอา
ไม่กล้านี่ว่า
มันเผ็ดเกินไป
เอาแล้วกินเผ็ดไม่ได้
ทุกคน มัน แบบหิวมากๆเลยนะ เมื่อไหร่จะมา เดี๋ยวรออีกเดี๋ยวมา เดี๋ยวจะ รออาหารแป๊บหนึ่งนะคะ
ปิดกล้องด้วย